ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียง
บ้านหลังนี้ก็คืออยู่ป้ายุคุณยายแล้วมีใครอีกครับ
ก็มีน้องเพลงลูกสาว
แค่เขียนมาบอก
ป้าเคยทำงานมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวค่ะแต่เข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำได้ลื่นล้มในห้องน้ำหงายหลังก้นกระแทกลงมาจนมาอยู่วันหนึ่งนอนอยู่ก็ลุกไม่ขึ้นมันปวดมากหมอก็ตรวจมาว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท
นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะป้าฟังป้ายังร้องไห้ตรงนั้นเลยลูกต้องใช้เงินต้องเรียนป้ามีตังอยู่หนึ่งร้อยบาทพอลูกรู้ลูกก็เดินมาบอกว่าหนูไม่เรียนก็ได้หนูทำงานก่อนให้แม่หายก่อนก็ได้ถ้าหนูถึงจะมาเรียนใจสลายแม่ก็กอดเขาร้องไห้
แม่เราไม่เคยป่วยไม่เคยเจ็บ มันก็รู้สึกเจ็บจี๊ดอยู่ที่ใจอะค่ะ รู้สึกว่า ไม่เรียนแล้วลาออกดีกว่า เดี๋ยวหนูไปหางานทำแทนเองอะไรเงี้ย มันไม่ไหวจริงๆอะค่ะ
แต่เราก็ไม่มีเงินจะให้ลูกเรียนแล้วนะครับ
ถ้าไม่มีจริงๆคุณยายก็ให้บ้างเล็กๆน้อยๆเป็นค่ารถอะไรเงี้ยมีเงินผู้สูงอายุเดือนละเจ็ดร้อย
เดือนละเจ็ดร้อยเท่ากับว่าตอนนี้เงินที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ยเป็นเงินเจ็ดร้อยบาทที่ใช้กินอยู่กันสามคน
ค่ะ
ก็ช่วยเขาอยู่เมื่อเขาไม่พอเราก็เจือจุนเขาจะพลิกผันยังไงเราก็ต้องดิ้นรนจนได้เนี่ยเราก็ต้องสู้สิไม่เป็นไรขาดเหลืออะไรถ้าแม่มีแม่ก็จะช่วยว่างั้น
ในวันหยุดน้องเพลงเขาก็จะรับงานเพื่อนมาทำก็ไม่ได้ค่าจ้างอะไรมากมายหรอกก็จะมาให้แม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นค่าใช้จ่ายของหนู
ตัวป้ายุเองจะเอาเงินที่ไหนให้เขาล่ะครับ
เห็นลูกสาวอะขายไส้กรอกย่างอยู่คนกลางคนกลางได้ไปสมัครงานแม่หนูไปทำงานแล้วนะ
คนชื่อเพลงนะครับ หมายถึงว่าไส้กรอกไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วงั้นเดี๋ยวแม่จะขอขายนะเขาย้อนถามมาว่าแม่แม่จะเดินไหวไหมแม่ก็เดินได้แค่ในบ้านเดี๋ยวแม่จะลองหัดเดินเดินให้ไกลที่สุด
วันไหนที่ป้าลุกขึ้นมาทำเลย
ประมาณอีกสิบวันเพราะอายุตอนนั้นยังไม่ค่อยแข็งแรงดีหัดเดินหัดทำนู่นทำนี่ทำหั่นพงหั่นผักทำทุกอย่างที่ว่าตัวป้าทำได้ถ้าอันไหนทำไม่ได้ก็บอกน้องเพลง
คือนอนเหมือนคนติดเตียงนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พัฒนามาจนเดินได้เนี่ยตอนนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องลูกช่วยให้ข้าวให้น้ำให้ปลากินนะนะเขาไม่ท้อนะเขาสู้นะคะเรียกมาขายไส้กรอกใช้ไม้เท้ามาขายไส้กรอกก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ถ้าเกิดว่าเดินนานยืนนานมันจะเป็นยังไงฮะ
มันจะรู้สึกว่ามันจะตึงและล้าวหลังและลงไปก้นกบต้นขาแล้วก็มาลงหัวเข่าอีก
อะไรที่ทำให้ป้ายุลุกขึ้นมาหัดเดินหัดทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำได้
พอประยุแงะไปเห็นหน้าลูกสาวมันก็เลยมีความผลักดันพลังใจให้เราต้องสู้ถ้าเราไม่สู้แล้วลูกเราจะอยู่ยังไง
น้องเพลงหนูขายยังไงลูก
เก้าลูกยี่สิบบาทค่ะ ขายถูกเนี่ยเพราะว่าคนที่รับประทานประจำเนี่ยก็จะเป็นคนทำไร่ทำนาค่ะ เข้าใจหัวอกเขาค่ะ ต้นทุนชีวิตเราเหมือนกันไงคะ
น้องเพลงช่วยเหลือพ่อแม่เขาก็เป็นเด็กดีครับเห็นก็มาช่วยเหลือกันอุดหนุนกันก็อร่อยดีครับ
ตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเขาก็ขยันช่วยที่บ้าน ตอนนี้เขาก็เหมือนเป็นเสาหลักของคนที่บ้านต้องช่วยทุกคนในบ้านค่ะ
อย่างบ้านนี้ก็เห็นเห็นอยู่ก็ขาก็ไม่ดีก็อาศัยว่าแกก็พอได้มั่งเพราะไส้กรอกผมนี่ถัวเฉลี่ยก็วันก็ไม่เกินร้อยห้าสิบบาทหรือสองร้อยเต็มที่
ถ้าเราขายหมดทั้งหมดเลยเนี่ยฮะเราจะได้กำไรกี่บาทครับผม
ก็ได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
คือกรณีว่าขายหมดด้วยนะแล้วช่วงที่บอกขายไม่ได้ไม่ได้เลยนี่คือ
บางทีก็ได้ไม่ไม่ถึงทุน
ห้าสิบคืออย่างมากแล้วค่ะ เขารักหนูมากค่ะ ถ้าเขาท้อเนี่ยพอเขาหันมามองหนูเนี่ยเขาก็จะยิ้มขึ้นค่ะ เช่นเดินไปกอดแม่อย่างเงี้ยแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ แล้วตัวหนูก็มีความสุขด้วยก็คือแบบแม่เหมือนฮีโร่ในชีวิตหนูเลยอะ
ขอเพียงแค่เขียนมา TheMailbox อาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ บ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง